สวัสดีค่ะ นั่งถ่าแฟนไปหาหมอค่ะ อยู่โรงพยาบาล อยู่ในรถค่ะ เป็นจั่งใดกันเนาะ สบายดีกันทุกคนหรือเปล่าคะ โอ้ย มื้อวานนี่ Wilaiguyสิมาเว้าสู่กันฟังค่ะ มื้อวานไปทำงาน หกอพาร์ตเมนต์ หกอพาร์ตเมนต์แบบ โอ้ย เขาใส่ครัวกัน ลูกค้าใส่ครัวก็ต้องทำงานเพิ่มอีก ถ้าบ่ใส่ครัวนี่สิบ่ส่ำใด หกอพาร์ตเมนต์เฮ็ดอยู่ผู้เดียว เกือบน็อกค่ะพี่น้องคะ โอ้ย หนาว คุณสามีก็เปิดกระจกไว้ข้างหนึ่ง ลืม รีบหลาย น้ำมันก็ขึ้นหลายมากเลยค่ะ <coughs> ว่าสิไปช้อปปิ้ง สิไปร้านเอเชียค่ะ เอเชียซูเปอร์มาร์เก็ต สิไปซื้อบักหุ่ง อยากกินบักหุ่งมาหลายมื้อ ว่าสิบ่อยากไปดอกค่ะ อยากสิประหยัด แต่ว่าก็ โอ้ย ดนๆ เทื่อ ประมาณเป็นเดือนละมั้งบ่ได้ไป แต่ที่จริงก็อาหารพอสิซื้อกินอยู่นี่ก็พอมีกินแหละค่ะ แต่ว่าอยากกินบักหุ่งก็เลยสิไปร้านเอเชีย แล้วสิไปเบิ่งหน่อไม้นำค่ะ สิซื้อหน่อไม้มาแกงใส่เห็ด Wilaiguyซื้อเห็ดมานะคะ เรื่องค่าเงินเนาะค่ะ ค่าเงินดอลลาร์กับค่าเงินอังกฤษ ค่าเงิน UK Wilaiguyคิดว่าค่าเงินอังกฤษนี่จะลงเร็วมาก ลงเร็วมาก บางเทื่อก็ขึ้นเร็ว บางเทื่อก็ลงเร็ว แต่ลงนี่จะลงเร็ว เร็วคือกัน แต่ว่าขึ้นช้าๆ แน่ ช้าๆ ไอ้เวลาลงนะ ลงปรวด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  กว่าสิขึ้นตั้งแต่ลงนะ Wilaiguyมาตั้งแต่มาประมาณได้ 7 ปีที่แล้วเนาะ ก็ค่าเงินอยู่ประมาณที่ 52 บาทค่ะ 52 บาทต่อ 1 ปอนด์ ก็ถือว่าหลาย ถือว่าหลายนะคะ หาเงินแป๊บเดียว 100 ก็ได้ 5,000 กว่าแล้ว แต่มาตอนนี้ค่าเงินลง ลงพรวดไป มีช่วงหนึ่งที่ว่าลงหลาย Wilaiguyแนมหน้าแนมหลังเนี่ยค่ะ รู้สึกว่ายังบ่ทันคล่องในการนั่งอยู่ข้างนอกแล้วเฮ็ดวิดีโอนะคะ ก็เลยสิแนมซ้ายแนมขวาแหน่ นั่นแหละค่ะ เว้าถึงว่า ที่นี่ก็มีช่วงหนึ่งที่ค่าเงินลงหลาย แล้วมันอยู่ที่ประมาณ 30 38 เลยค่ะ 37 38 ลง 30 ฮอด 37 บ่ก็บ่แน่ใจ แต่ว่า 38 นี่ ลง 38 โอ้ ถือว่าลงมาก 100 ได้อยู่ประมาณ 3,800 ถือว่าน้อยมาก จาก 7 ปีที่แล้ว แต่เว้าถึงว่า ก็ขึ้นมาอีกค่ะ มีช่วงหนึ่งก็ขึ้นมาอีก ขึ้นมาได้ประมาณบ่ดน ประมาณปอนด์หนึ่งอยู่ที่ 46 บาท ก็อยู่ประมาณบ่ดนก็ลงอีกแล้วค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ 43 ก็ยังบ่ทันเลวร้ายปานใด ก็ยังโอเคอยู่นะคะ สำหรับ 43 บาทกว่าจั่งซี้นะคะ เพราะมื้อนั้น Wilaiguy ก็ส่งเงินให้ทางบ้าน ก็ได้อยู่ประมาณ 100 นี่ได้อยู่ประมาณ 4,000 กว่าอยู่ 4,300 อยู่ 4,300 กว่าจั่งซี้นะคะ ก็ถือว่ายังดีอยู่ ย้านลงอีกค่ะ แต่ว่าค่าครองชีพ ค่าการทำงานก็อยู่คือเก่า มันเมื่อกี้ก็ฟังข่าว โอ้ย น้ำมันปกติประมาณถ้าเต็มถังก็ประมาณ 400 400 500 ปอนด์ ตอนนี้ขึ้นเป็นเท่าเลยค่ะ ประมาณเต็มถังนี่ก็ประมาณ เต็มถังอยู่บ้าน Wilaiguy นะคะ ก็ประมาณเป็นพัน เป็น 2,000 จั่งซี้ 2,000 ปอนด์ โอ้ จากที่แฟน Wilaiguy บ่เคยจ่ม รอบนี้เพิ่นบ่ได้จ่มดอก แต่ว่าเพิ่นก็มาบอกจั่งซี้นะ อยากให้ประหยัด อยากให้ประหยัดแหน่เด้อ เพราะว่าสิบ่เติมนะคะ จะให้อยู่ฮอดจนฮอดฤดูร้อนจั่งซี้นะคะ ก็มันแพงเนาะ มันก็บ่ไหวทุกสิ่งทุกอย่าง อาหารก็ขึ้น อาหารก็ขึ้น น้ำมันก็ขึ้น ต่อไปก็คือสิต้องประหยัด ก็สิบ่ค่อยได้ออกไปไสดอกค่ะ อย่างเดียวก็คือแถวบ้าน Wilaiguy ต้อง ดีบ่ดี Wilaiguy ก็อยากย้ายบ้านนะคะ ไปอยู่ตรงที่เฮาสามารถย่างไปได้ คันเป็นจั่งซี้เนาะค่ะ นั่นแหละค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะ มาเว้าสู่กันฟังส่ำนี้ค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะคะ ว่า Wilaiguy สิซื้อหยังแหน่ มาสุสานค่ะ เบิ่งวิว มื้อนี้วันครบรอบที่ปู่เสียค่ะ เดี๋ยว Wilaiguy สิถ่ายให้เบิ่งว่าใหญ่มาก สุสานนี่ใหญ่มากมากค่ะ มันม่วง 90 บาทค่ะ 2 ปอนด์กว่า เบิ่งแน่ อยากกินหลาย จะตำมะละกอนะคะ นี่ปูม้าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งค่ะ เก็บของไปแล้วค่ะ ของช้อปปิ้งซื้อ นี่บักหุ่ง บักหุ่งหน่วยนี่ซื้อมาสองหน่วย อีกหน่วยหนึ่งประมาณลูกละ 400 กว่าบาท อันนี้ประมาณ 8 ปอนด์กว่า 8 ปอนด์กว่า อันนั้นอีกอันหนึ่ง 10 ปอนด์กว่าค่ะ ที่แรกบ่ว่าจะไปซื้อร้านแขกค่ะ เพราะว่าร้านแขกจะถูกแน่ แล้วก็ได้สะตอมานำ สะตอ เหลือแพ็คหนึ่ง เห็นแพ็คหนึ่งพอดี ก็เลยเอามาค่ะ อันสุดท้าย เดี๋ยวมาเบิ่งกัน บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งค่ะ ว่า Wilaiguy ซื้อหยังมาแน่ ซื้อของบ่หลายส่ำมาม่า ขนมจีน เส้นแห้ง ปลาไป แล้วก็ข้าวถุงหนึ่ง ข้าวถุงหนึ่งก็ประมาณ 13 ปอนด์ 13 ปอนด์กว่า ทั้งหมด 90 กว่าปอนด์ ได้ของบ่หลาย ของแพงมากค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ตำปูม้า มะละกอตำปูม้า แล้วก็มีขนมจีน นี่ขนมจีนค่ะ ขนมจีนใส่ลงไปเลยนะคะ นี่ มีมันนำค่ะ มัน